สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน นี่ก็บอกกับจบแม่พี่น้องเอ้ย มาเลาะหาเห็ด มาคนเดียวเด้อมื้อนี้ มื้อก่อนนะมาคนเดียวกับไปตะนำหลังมา มื้อนี้คือสิบ่มาแล้ว มื้อนี้คือสิเหมาะอยู่ <coughs> คือสิเหมาะเนี่ยได้ เห็ดปวก เห็ดละโงก เห็ดเผาะออก แต่ว่าบ่เห็นเห็ดปวก โอ้ย เห็ดปวกอีหลีเด้อพี่น้องนี่ นี่ บ่ว่าสิออกซะนะ บ่ว่าออกซะนี่ มันสิพอแกงพอต้มเนี่ย ออกซะนี่มันก็บ่พอแกงพอต้มแล้วนะ บ่กินพออยากจ้ะ เห็ดกำลังดอกงาม อันนี้บ่ คือจะเท่านี้เนี่ย น้อยเลียวหาบ่เห็น ไปหาเห็ดก็ได้พอแกง เห็ดละโงก เห็ดปวก เห็ดสมปินะ เห็ดข่านะ ถ่ายแต่เห็ดปวก เห็ดละโงกเราบ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ย เพราะว่าพระออกมา มาฮอดนา ลูกชายลงมาเก็บผักอันบงไปผัด
สวัสดีปะลุง
เก็บผักบงไปผัดกิน สะออนมันงามงามผักบงนี่ เฮาบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยมันดอก แต่ว่ามันงามตลอดเด้บัดนี้ มันดินใหม่ ดินเฮาจกขึ้นมาตั้งแต่น้ำนี่ จกดินใหม่ขึ้นมา มันละงาม แต่ว่าจกอยู่พื้นน้ำขึ้นมา ตะกี้มันมีน้ำเนาะ เฮาก็จกอยู่บ่อนน้ำนั่นแหละ เพราะแล้วก็ได้ขี้ดินจกอยู่พื้นน้ำขึ้นมา เพราะยังมีหญ้าอยู่ มันมาแต่ไสหญ้านี่กะดอกกะเดี้ยแท้นี่ หญ้าในหมากพริกนี่ สิได้มาเสียหญ้าในหมากพริกนี่พี่น้อง จั่งแม่นจักมื้อเฮาจะมาเสียหญ้าในหมากพริกนี่ เสียออกเบิด เสียออกให้มันเบิด แล้วก็สิใส่ปุ๋ยมันบัดนี้ จะมาเสียหญ้ามันในหมากพริกนี่มันเบิดนี่ หมากพริกมันกำลังเป็นหมาก มันกำลังเป็นหมาก คันบ่ได้นั่นก็ใส่พอมีมาสีดปุ๋ยบำรุงหมาก บำรุงอันนั้นมาเอา คันบ่ได้ใส่ปุ๋ยหมาก บ่ได้ใส่ปุ๋ยก็ ใส่ปุ๋ยก็จะบ่เป็นหยังนะติเนาะ มันเป็นหมากแบบนี้ใส่ปุ๋ยก็จะบ่เป็นหยังติ สะออนพี่น้องเอ้ย มีแต่ยอดบักใหญ่บักใหญ่ผักบุ้ง มันงาม เดี๋ยวสิไปเสียหญ้าเพื่อสิแล้วใส่ได้มื้อเลย นี่ยอดผักบุ้ง เอาขึ้นเลยเลยกะต่านะ นี่บักพริกมันกำลังเป็นหมาก ยอมวิดบักพริกแน่หำ กำลังเป็นหมากนี่เด้ เฮาปลูกแต่บ่ทันได้ดำนาพู้นแหละ เสียแต่ว่ามันฝนบ่ดีเฮาใด มันก็เลยบ่งามเฮาใด เสียแต่ว่าฝนบ่ดีเฮาใดเนาะ เพราะว่ามันเป็นดินดากเด้ คันฝนดีมันงามเด้ คันมันเป็นดินดากนี่ฝนดีนี่งาม คันมันแดดหลายนี่บ่งามเด้นี่นะ มันเป็นดินดาก กำลังพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้เผื่อพอได้กิน ตะกี้เฮาหาจะปลูกเบิดนำหมู่นี่ เฮาสิปลูกเบิดนี่ พอมีผัดปลูกงัวกินเบี้ยมันซะ นี่ อันนี้กกผาย กกผายยาย กกผายยายละมาหว่านแม่น เห็นบ่ บ่อนมันบ่งามนี่เป็นดินดาก หญ้าท่วมหมดนี่ มันเขตนี่เป็นดินดากหลาย ดินดากปนหมากหินนี่ บ่งาม เขตนี้ไป มันเป็นดินตมเลย นี่ เห็นบ่ มันงาม ข้างนี่ ข้างนี่เป็นดินตม เวลาเฮาขุดปลูกมันก็ขุดง่ายเด้ ขุดง่าย ข้างนี่ขุดไปนี่ขุดง่าย ข้างทางดินหมากหิน ดินดากปนหมากหินนี่ ขุดยาก ขุดยากแล้วก็บ่งามบัด ปลูกก็บ่งาม เฮาบ่ได้ใส่ฝุ่นเด้ บ่มีฝุ่น ใส่ฝุ่นมันสิงามกว่านี้ เฮาสิมาเสียหญ้าออกให้มัน เสียหญ้าแล้วสิเอาปุ๋ยมาใส่บาด แล้วตัวนี้นะผักบุ้งมันจะท่วมหมดเลยเนี่ย ผักบุ้งมันท่วมหมดเลยก็เลยบ่งาม ผักบุ้งก็ให้ลงไปทางน้ำนะ บ่ให้ลงได้ เฮาเราดึงให้มันลงทางน้ำ มันบ่ลง มันไหลลง ให้มันลามไปทางน้ำ บ่ลงพี่น้องเอ้ย งามงาม กินกับแกงหน่อไม้ก็แซ่บ กินกับแกงหน่อไม้ ผัดผักบุ้ง ไผบ่มักผัด กินกับแกงหน่อไม้ ตำบักหุ่งเนาะ พี่น้องเอ๋ย มานี่เฮาก็จบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ สบายดี คลิปหน้าพ้อกันใหม่ น้ำหลายไป บ่ได้ปล่อยปลาหลายปีนี้เนี่ยพี่น้องเอ้ย บ่มีเงินซื้ออันปลาแล้วบ่ได้ปล่อยหลาย น้ำเลิกกว่าเก่า เพราะเฮาจ้างจกลงเด้ เฮาจ้างจกลงน้ำเลิกกว่าเก่า ปลาพอบ่หลาย แต่เก่าคู่ปีนี่พอได้ปล่อยแน่ ปีนี้เงินก็อันไหนแล้วก็อยากใช้นั่น อยากเฮ็ด เงินก็อะไรก็อยากเฮ็ดเนาะ อยากถืกเลขรางวัลที่ 1 คือเขาเด้ อยากถืกเลขอัน คือนางอันน่ะ อยู่ลาวเฮานี่แหละ คนลาวนี่แหละ อยากถืกเลขคือเพิ่นน่ะ 10 ปลายตื้อน่ะ อยากถืกเลขคือเพิ่นน่ะ 10 ปลายตื้อน่ะพี่น้องเอ้ย นอนบ่หลับดอกเนาะ คันแม่นถืกก็สินอนบ่หลับแล้วคะแนนนี่ ถืกเลขคือเพิ่นน่ะ 10 ปลายตื้อนอนบ่หลับดอก ถืกหลายเด้ มันดีใจแฮง เห็นบ่ มันเป็นดินดาก อันดินดากมันแกมเป็นปนหมากหินนี่ มันปลูกก็บ่งาม ขนาดว่าอันกกผายายยังบ่งาม นี่ผักบุ้งนะ เห็นบ่ ผักบุ้งนี่ก็บ่งามหว่างนี่ มีแต่แนวบ่งาม มันดินหมากหิน ถืกเลข 10 ปลายตื้อเพิ่นนั่นนอนบ่หลับดอก เฮ็ดจั่งใดจึงสิถืกคือเขาเจ้าเนาะ